ทำไมคนส่วนใหญ่ไม่รวยสักที ทุกวันนี้คุณอาจรู้สึกว่าการมีเงินเหลือ หรือมีอิสระทางการเงินเป็นเรื่องไกลตัว บางครั้งคุณตั้งใจเก็บเงิน แต่สุดท้ายเงินก็หายไปกับสิ่งที่ไม่ได้วางแผน บางครั้งคุณพยายามเพิ่มรายได้ แต่กลับรู้สึกว่าเงินยังไม่พออยู่ดี เคยสงสัยไหมว่าทำไมทั้งที่เราหาเงินเก่งกว่ารุ่นก่อนๆ แต่กลับมีคนรวยจริงๆ แค่ส่วนน้อย ทั้งที่ข้อมูลเกี่ยวกับการเงินในโลกยุคนี้มีอยู่เต็มไปหมด ในความเป็นจริง กฎแห่งความมั่งคั่งนั้นเรียบง่ายและถูกสอนมาตั้งแต่โบราณ หนังสือเล่มหนึ่งเล่าไว้ผ่านเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่รวยที่สุดในเมืองที่มั่งคั่งที่สุดในยุคโบราณ เมืองนั้นคือบาบิโลน และชายคนนั้นชื่อว่าอาขัด เขาไม่ได้เกิดมาในครอบครัวร่ำรวย ไม่ได้มีมรดกจากใคร แต่เขากลับกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในยุคของตน หนังสือ The Richest Man in Babylon เล่าถึงวิธีคิดและแนวทางที่อาขัดใช้สร้างความมั่งคั่งจากศูนย์ กฎทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เทคนิคทางการเงินล้ำยุค แต่เป็นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกยุคสมัยมักมองข้าม เงินทองไหลมาสู่ผู้ที่รู้วิธีปฏิบัติต่อมัน นี่คือข้อความสำคัญในหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เราหาเงินเร็วๆด้วยการเสี่ยงโชค หรือแสวงหาทางลัด แต่สอนให้เราสร้างฐานะของตัวเองอย่างมั่นคงและยั่งยืน ด้วยกฎง่ายๆ ที่เรียบง่ายเสียจนหลายคนไม่เชื่อว่ามันจะได้ผล แต่คุณรู้ไหมว่า คนส่วนใหญ่ไม่รวย เพราะมองข้ามกฎง่ายๆเหล่านี้ ในบทถัดไปเราจะพาคุณย้อนเวลาไปที่เมืองบาบิโลน สำรวจว่าทำไมเมืองเก่าแก่แห่งนี้ จึงได้ชื่อว่าเป็นมหานครแห่งความมั่งคั่ง และทำไมแนวคิดจากผู้คนในยุคนั้นจึงยังใช้ได้ในยุคปัจจุบัน ก่อนที่คุณจะเรียนรู้7กฎทองแห่งเงินตรา อยากให้คุณเริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองง่ายๆก่อนว่า ทุกวันนี้คุณเก็บเงินก่อนใช้ หรือใช้เงินก่อนเก็บ หากคำตอบคืออย่างหลัง บทเรียนจากอาขัดอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล พร้อมหรือยังที่จะเรียนรู้กฎของคนรวยที่แท้จริง เพราะความรวยไม่ใช่สิ่งที่คนบางกลุ่มเกิดมาเพื่อได้มันมา แต่คือผลลัพธ์ของวินัยทางการเงินที่ใครก็สร้างได้
บทที่ 2 เมืองบาบิโลน มหานครแห่งความมั่งคั่ง หากจะพูดถึงเมืองที่รุ่งเรืองและมั่งคั่งที่สุดในยุคโบราณ ไม่มีใครไม่รู้จักบาบิโลน มหานครแห่งนี้ไม่ได้มีชื่อเสียงแค่เรื่องกำแพงเมืองหรือสวนลอยฟ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งรวมผู้คนที่มั่งคั่งที่สุดในยุคนั้นด้วย แต่คุณรู้ไหมว่า เมืองบาบิโลนไม่ได้ร่ำรวยขึ้นมาจากโชคช่วย ไม่ใช่เพราะมีสมบัติซ่อนอยู่ใต้ดิน แต่เป็นเพราะแนวคิดเรื่องเงินของผู้คนที่นั่นต่างหาก ในยุคที่หลายเมืองล่มสลายเพราะการบริหารเงินและทรัพยากรผิดพลาด บาบิโลนกลับเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ มีการจัดระบบเงินตรา มีหลักการออม การลงทุน และการปกป้องเงินทอง จนทำให้ชาวบาบิโลนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงและมั่งคั่ง หนึ่งในบุคคลที่เป็นตำนานของเมืองนี้คือ อาขัด ชายหนุ่มธรรมดาที่เริ่มต้นจากศูนย์ แต่กลับกลายเป็นชายที่ร่ำรวยที่สุดในบาบิโลน ผู้คนนับร้อยนับพัน ต่างขอคำแนะนำจากเขาเกี่ยวกับการหาเงิน การเก็บเงิน และการบริหารเงิน อาขัดไม่เคยปิดบังเคล็ดลับ เขาเผยแพร่หลักการความมั่งคั่งให้กับทุกคน เพราะเขาเชื่อว่า ความมั่งคั่งนั้นมีมากพอสำหรับทุกคนที่รู้จักใช้กฎแห่งเงินตรา และนั่นเองคือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้จะถ่ายทอดต่อให้คุณ ทำไมเมืองบาบิโลนจึงรวย 1. ชาวบาบิโลนเชื่อในการออมก่อนใช้ 2. พวกเขาใช้เงินเพื่อซื้อทรัพย์สิน ไม่ใช่สิ่งของฟุ่มเฟือย 3. พวกเขาให้เงินทำงาน สร้างรายได้ต่อเนื่อง 4. ความรู้เรื่องเงินถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น 5. มีการช่วยเหลือกันอย่างเป็นระบบ แต่ไม่สนับสนุนความเกียจคร้าน ระบบการเงินในบาบิโลนจึงไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระเป๋า แต่เป็นวัฒนธรรมทางการเงินที่ฝังรากลึกในสังคม แม้เวลาจะผ่านมากว่า 1,000 ปี แต่แนวคิดเหล่านี้ก็ยังใช้ได้ดีในยุคปัจจุบัน เพราะกฎแห่งความมั่งคั่งนั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลง สรุปบทนี้ เมืองบาบิโลนไม่ได้รวยเพราะโชค แต่รวยเพราะวิธีคิด และในบทต่อไป คุณจะได้รู้จักกับ7กฎทองแห่งเงินตรา ที่เป็นกฎง่ายๆ แต่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนทั้งเมืองให้ร่ำรวยได้ บทเรียนเหล่านั้นจะเปลี่ยนชีวิตคุณเช่นกัน
บทที่ 3 7 กฎทองแห่งเงินตรา ในยุคบาบิโลนมีหลักการพื้นฐาน 7 ข้อที่อาขัดสอนให้กับผู้คน เขาเรียกมันว่า 7 กฎทองแห่งเงินตรา ซึ่งเป็นแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เพราะใครก็ตามที่ทำตามกฎทั้ง 7 ข้อนี้อย่างเคร่งครัด ย่อมหลีกเลี่ยงความยากจน และเดินสู่ความมั่งคั่งได้แน่นอน ในบทนี้เราจะมาทำความเข้าใจแต่ละกฎอย่างละเอียด พร้อมแนวทางการนำไปใช้ในชีวิตจริง กฎข้อที่ 1 จ่ายให้ตัวเองก่อนอย่างน้อย 10%เมื่อคุณได้เงินมา ไม่ว่าจะเป็นรายได้หลัก รายได้พิเศษ หรือเงินรางวัลใด ๆ จงหักเก็บไว้ให้ตัวเองทันทีอย่างน้อย 1 ใน 10 ก่อนนำไปใช้จ่ายอย่างอื่น อาขัดย้ำว่าเงินที่คุณเก็บไว้ คือเงินที่เป็นของคุณจริง ๆ วิธีปฏิบัติในยุคปัจจุบัน แบ่งรายได้ 10%ใส่บัญชีออมเงินทันทีที่เงินเข้าบัญชี อย่ารอให้มีเงินเหลือแล้วค่อยเก็บ เพราะจะไม่มีวันเหลือ กฎข้อที่ 2 ควบคุมรายจ่ายให้ต่ำกว่ารายได้ ไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากแค่ไหน หากคุณขยายรายจ่ายตามรายรับอยู่เสมอ คุณจะไม่มีทางมีเงินเหลือไปลงทุน หรือสร้างความมั่งคั่งได้เลย อาขัดแนะนำให้พิจารณารายจ่ายอย่างเข้มงวด แยกให้ออกว่าอะไรจำเป็นจริง ๆ และอะไรคือความฟุ่มเฟือย วิธีปฏิบัติในยุคปัจจุบัน ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ลดรายจ่ายที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ เช่น ค่ากาแฟ ค่าเสื้อผ้าแบรนด์เนม อย่าติดกับดัก ฉันทำงานหนัก ฉันจึงสมควรได้ของรางวัล กฎข้อที่ 3 ให้เงินทำงานแทนตัวคุณ เงินที่เก็บไว้ในกระปุกหรือบัญชีออมทรัพย์อย่างเดียวจะไม่ช่วยให้รวย อาขัดสอนว่าต้องปล่อยให้เงินทำงาน คือการนำเงินไปลงทุน หรือทำให้เงินงอกเงยอย่างสม่ำเสมอ แนวทางในยุคปัจจุบัน ลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทน เช่น หุ้น กองทุน อสังหาริมทรัพย์ ให้เงินกลายเป็นค่ารับใช้สร้างรายได้ใหม่ โดยไม่ต้องใช้แรงของคุณเสมอไป กฎข้อที่ 4 ปกป้องเงินจากความสูญเสีย ก่อนจะลงทุนหรือทำอะไรกับเงิน จงศึกษาให้รอบคอบ อย่าหลงเชื่อโอกาสรวยเร็ว หรือคนที่ไม่มีความเชี่ยวชาญจริง ๆ อาขัดสอนว่า เงินที่ได้มาอย่างยากลำบาก ต้องปกป้องให้ดี แนวทางในยุคปัจจุบัน หาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้ง อย่าลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ กระจายความเสี่ยงเสมอ กฎข้อที่ 5 เป็นเจ้าของบ้านของตัวเอง ในยุคบาบิโลน การมีบ้านเป็นของตัวเองคือสัญลักษณ์ของความมั่นคง เพราะจะช่วยลดรายจ่ายระยะยาว ในยุคปัจจุบันอาจไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านทันที แต่หลักการสำคัญคือ ให้ลดภาระรายจ่ายประจำให้มากที่สุด และวางแผนเป็นเจ้าของสินทรัพย์ที่ช่วยให้คุณมั่นคงในระยะยาว กฎข้อที่ 6 สร้างรายได้ระยะยาวเพื่ออนาคต อย่าหาเงินเพื่อวันนี้อย่างเดียว อาขัดสอนให้วางแผนอนาคต สร้างรายได้ระยะยาว เช่น เงินปันผล รายได้จากอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่ไม่ต้องทำงานเองตลอดเวลา แนวทางในยุคปัจจุบัน สร้างแหล่งรายได้หลายทาง เน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่เติบโตในระยะยาว วางแผนเกษียณตั้งแต่อายุน้อย กฎข้อที่ 7 พัฒนาความรู้และทักษะอยู่เสมอ คนรวยที่แท้จริงคือคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิต ความรู้และทักษะใหม่ๆ จะช่วยให้คุณหาเงินเก่งขึ้น ป้องกันเงินได้ดีขึ้น และลงทุนได้ฉลาดขึ้น สรุปบทนี้ 7 กฎทองแห่งเงินตราเป็นกฎง่ายๆ ที่ใครก็สามารถเริ่มต้นทำตามได้ทันที และเป็นกฎที่ไม่เคยเปลี่ยน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในยุคสมัยใด ในบทต่อไปเราจะพาไปฟังเรื่องราวของผู้คนในบาบิโลนว่า พวกเขาใช้กฎเหล่านี้อย่างไร และเรียนรู้อะไรจากชีวิตของอาขัดและคนรอบเขาบ้าง
บทที่ 4 เรื่องเล่าจากบาบิโลน ชีวิตจริงของผู้ใช้7กฎนี้ แม้ว่า7กฎทองแห่งเงินตราจะฟังดูเรียบง่าย แต่เรื่องราวของผู้คนในเมืองบาบิโลนได้พิสูจน์แล้วว่า ใครก็ตามที่ทำตามกฎเหล่านี้ ชีวิตทางการเงินจะเปลี่ยนไปจริงๆ ในบทนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องเล่าจากบุคคลต่างๆ ที่ได้เรียนรู้และนำกฎเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริง เรื่องที่ 1 อาขัด ชายผู้ร่ำรวยที่สุดในบาบิโลน อาขัดเริ่มต้นชีวิตจากชายหนุ่มธรรมดา ทำงานเป็นช่างแกะสลักป้ายหินได้ค่าจ้างเพียงเล็กน้อย แต่ด้วยความกระหายใคร่รู้ เขาเริ่มสังเกตว่าทำไมบางคนในเมืองเดียวกันมีเงินมากมาย ในขณะที่เขายังยากจน วันหนึ่ง เขาไปขอคำแนะนำจากเศรษฐีชื่อว่าอัลกามิช ซึ่งถ่ายทอดเคล็ดลับให้ว่า จงจ่ายให้ตัวเองก่อน แล้วให้เงินนั้นทำงานต่อให้เจ้า นับจากวันนั้น อาขัดเริ่มเก็บ1 ใน 10ของรายได้ทันที เขาอดทนทำตามกฎนี้อย่างเคร่งครัด และนำเงินที่เก็บได้ไปลงทุนอย่างรอบคอบ ในที่สุดจากชายหนุ่มธรรมดา เขากลายเป็นบุคคลผู้มั่งคั่งที่สุดในเมือง เรื่องที่ 2 บันซีกับโคบี้ เพื่อนรักที่อยากรวย บันซีเป็นช่างทำรถม้า ส่วนโคบี้เป็นนักดนตรี ทั้งสองคนทำงานหนักแต่ก็ยังจนเหมือนเดิม จนวันหนึ่ง พวกเขาตัดสินใจไปหาอาขัดเพื่อขอเรียนรู้วิธีหาเงินและบริหารเงิน อาขัดไม่ได้ให้เงินกับพวกเขา แต่สอน7กฎทองแห่งเงินตราให้ ทั้งสองเริ่มลงมือทำตามและค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองทีละน้อย นี่เป็นบทเรียนสำคัญว่า เงินไม่ใช่สิ่งที่ควรขอ แต่เป็นสิ่งที่ควรรู้วิธีสร้าง เรื่องที่ 3 ช่างแกะสลักที่ฝากความหวังผิดคน ชายคนหนึ่งในเมืองบาบิโลนทำตามกฎข้อแรกสำเร็จ เขาเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง แต่กลับนำไปลงทุนกับพ่อค้าขายเพชรที่ตัวเองไม่รู้จักดี ในที่สุดเขาถูกหลอกและเสียเงินทั้งหมด บทเรียนจากเรื่องนี้คือกฎข้อที่ 4 ปกป้องเงินจากการสูญเสีย อาขัดบอกไว้ว่า อย่ามอบเงินให้คนที่ไม่มีความรู้ในสิ่งที่คุณจะลงทุน เงินที่ได้มาจากวินัยในการเก็บ ต้องปกป้องให้ดี เรื่องที่ 4 การกู้ยืมกับหลักประกัน ในยุคบาบิโลน การปล่อยกู้เป็นเรื่องปกติ แต่คนที่ฉลาดจะปล่อยกู้เฉพาะกับคนที่มีหลักประกันเพียงพอเท่านั้น ไม่ใช่เพราะใจร้าย แต่เพราะต้องปกป้องเงินตัวเอง ผู้ปล่อยกู้หลายคนล้มละลาย เพราะปล่อยกู้โดยไม่ป้องกันความเสี่ยง นี่จึงเป็นตัวอย่างจริงของกฎข้อที่ 4 และ 6 ผสมกัน คือ ปกป้องเงินและวางแผนสร้างรายได้ระยะยาวด้วยความรอบคอบ เรื่องที่ 5 คนที่รู้จักลงทุนในตัวเอง อาขัดสอนเสมอว่า การลงทุนที่ดีที่สุด คือการลงทุนในตัวเอง เพราะเมื่อคุณมีทักษะใหม่ๆ คุณจะมีโอกาสหาเงินได้มากขึ้น ผู้คนในบาบิโลนจำนวนไม่น้อย ที่ใช้เงินไปกับการเรียนรู้ฝีมือใหม่ๆ บางคนกลายเป็นช่างทอง ช่างแกะสลักระดับสูง หรือกลายเป็นผู้บริการในตลาดใหญ่ ซึ่งสร้างรายได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำหลายเท่า สรุปเรื่องราวของผู้คนในบาบิโลน 1. ไม่ว่าคุณเริ่มต้นจากศูนย์แค่ไหน คุณก็รวยได้ ถ้าคุณมีวินัยและลงมือทำ 2. การเก็บเงินอย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้จักใช้เงินให้ถูกที่ถูกวิธี 3. ความผิดพลาดเรื่องเงินเกิดจากความโลภและความไม่รู้เป็นหลัก 4. ความมั่งคั่งไม่ได้เป็นเรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลลัพธ์ของการเลือกแต่ละวัน ในบทถัดไป เราจะพาคุณไปเรียนรู้ว่าทำไมผู้คนส่วนใหญ่ล้มเหลวทางการเงิน และกับดักทางความคิดอะไร ที่คุณต้องหลีกเลี่ยงถ้าอยากรวยจริง
บทที่ 5 กับดักทางการเงินที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว แม้ว่า7กฎทองแห่งเงินตราจะเป็นวิธีที่ใครก็สามารถทำตามได้ แต่เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ยังคงจน หรือมีปัญหาทางการเงินอยู่ เป็นเพราะพวกเขาติดอยู่ในกับดักทางการเงิน ซึ่งทำให้พวกเขาใช้ชีวิตผิดทางโดยไม่รู้ตัว ในบทนี้เราจะมาแฉกับดักเหล่านั้นให้ชัดเจน เพื่อที่คุณจะได้หลีกเลี่ยง และเดินสู่เส้นทางความมั่งคั่งอย่างแท้จริง กับดักที่ 1 ความโลภกับโอกาสรวยทางลัด คนส่วนใหญ่ชอบวิธีรวยเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชค การลงทุนตามกระแส หรือหวังได้เงินก้อนใหญ่จากธุรกิจที่ตัวเองไม่เข้าใจ อาขัดเตือนว่า เงินที่ได้มาโดยไม่รู้ที่มา มักจะหายไปในไม่ช้า คนที่หลงกับโอกาสรวยทางลัด มักจะจบลงด้วยการขาดทุนหนัก เพราะขาดความรู้และไม่มีกลยุทธ์ปกป้องเงินของตัวเอง กับดักที่ 2 ใช้ก่อน เก็บทีหลัง
นี่เป็นนิสัยที่ทำลายโอกาสรวยของคนมากที่สุด เมื่อได้เงินมา คนส่วนใหญ่จะรีบใช้จ่ายก่อน แล้วค่อยคิดเก็บทีหลัง แต่เมื่อถึงเวลาจริง มักไม่เหลืออะไรให้เก็บเลย วิธีคิดแบบจ่ายตัวเองก่อน คือทางออกเดียวของปัญหานี้ จงบังคับตัวเองให้เก็บเงินทันทีที่มีรายได้ ให้การเก็บเงินกลายเป็นรายจ่ายจำเป็น เหมือนค่าน้ำค่าไฟ กับดักที่ 3 ความฟุ่มเฟือยที่หลอกตัวเอง หลายคนใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยโดยไม่รู้ตัว เพราะพวกเขาหลอกตัวเองด้วยประโยคอย่างเช่น ทำงานเหนื่อยทั้งที ขอรางวัลให้ตัวเองหน่อย หรือเดือนหน้าค่อยประหยัดก็ได้ ของสิ่งนี้จำเป็นนะ ทั้งที่ไม่จำเป็นจริง การใช้จ่ายเพื่อความสุขเล็กๆ น้อยๆ ไม่ผิด แต่ถ้าเกิดขึ้นบ่อยและมากเกินไป จะกลายเป็นกับดักใหญ่ที่ดูดเงินคุณไปอย่างช้าๆ กับดักที่ 4 ละเลยการศึกษาเรื่องเงิน หลายคนทำงานหนัก แต่ไม่เคยให้เวลากับการเรียนรู้เรื่องเงินเลย พวกเขาคิดว่า แค่หาเงินให้มากขึ้นก็พอ แต่ความจริงแล้ว คนที่หาเงินเก่งอาจจนได้ ถ้าไม่รู้จักบริหารเงิน ถ้าคุณไม่ศึกษาวิธีใช้เงิน เงินจะหายไปจากคุณเสมอ การพัฒนาความรู้การเงินจึงสำคัญไม่แพ้การทำงานหาเงิน กับดักที่ 5 ฝากอนาคตไว้กับโชคชะตา มีคนจำนวนมากที่คิดว่า ถ้าโชคดีวันหนึ่ง ฉันคงมีเงินก้อนใหญ่ หรือถ้ามีใครให้โอกาสดีๆ ฉันคงรวยได้ อาขัดบอกไว้ว่า โชคช่วยเฉพาะคนที่เตรียมตัวพร้อมเท่านั้น อย่าฝากชีวิตไว้กับโชค จงลงมือทำในสิ่งที่ควบคุมได้ นั่นคือ การเก็บเงิน การลงทุน และการพัฒนาตัวเอง สรุปบทนี้ กับดักทางการเงินคือสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่รวย เพราะพวกเขาไม่รู้ตัวว่า ติดอยู่ในนิสัยเหล่านี้ การรู้เท่าทันกับดัก คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ในบทต่อไป เราจะเรียนรู้แผนสร้างความมั่งคั่งฉบับบาบิโลน ที่จะช่วยให้คุณวางฐานการเงินของตัวเองอย่างเป็นระบบ เปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินในอนาคต
บทที่ 6 แผนสร้างความมั่งคั่งฉบับบาบิโลน เมื่อเข้าใจกฎทองแห่งเงินตราและกับดักทางการเงินแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการลงมือวางแผน เพราะความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากแผนที่ชัดเจน และการทำตามแผนนั้นอย่างมีวินัย ในบทนี้เราจะสรุปเป็นแผนปฏิบัติจริง ที่คุณสามารถเริ่มต้นทำได้ทันที นี่คือแผนสร้างความมั่งคั่งฉบับบาบิโลน ที่ปรับใช้กับโลกยุคใหม่ได้อย่างง่ายดาย
ขั้นตอนที่ 1 จ่ายให้ตัวเองก่อนทันทีที่ได้เงิน กำหนดบัญชีออมเงิน หรือซองเงินพิเศษสำหรับเก็บ 10%ของรายได้ทุกเดือน เงินก้อนนี้ห้ามนำมาใช้จ่ายโดยเด็ดขาด ให้ถือว่าเป็นค่าจ้างตัวเอง ถ้ารายได้เพิ่มขึ้น ยอดเก็บ 10%ก็จะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติ เป้าหมาย ให้ได้เงินก้อนแรกสำหรับลงทุน ขั้นตอนที่ 2 ควบคุมรายจ่าย ทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกเดือน เพื่อตรวจสอบพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเอง ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกอย่างจริงจัง วางงบประมาณสำหรับรายจ่ายแต่ละประเภท เช่น ของฟุ่มเฟือย ค่าเดินทาง เป้าหมาย ให้มีเงินเหลือจากรายได้ทุกเดือน ไม่นับส่วนที่หักติดไว้แล้ว ขั้นตอนที่ 3 ทำให้เงินทำงานแทน ศึกษาการลงทุนที่เข้าใจได้ เช่น กองทุนรวม หุ้น อสังหาริมทรัพย์ ลงทุนด้วยเงินที่เก็บได้จากขั้นตอนที่ 1 ไม่ใช้เงินฉุกเฉินหรือหนี้สิน ปล่อยให้เงินทำงานต่อเนื่อง ไม่ถอนออกบ่อยๆ เป้าหมาย สร้างรายได้จากดอกผลและกำไรจากเงินลงทุน ขั้นตอนที่ 4 ปกป้องเงินจากการสูญเสีย ศึกษาก่อนลงทุนทุกครั้ง อย่ารีบตัดสินใจเพราะความโลภ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือลงทุนในสิ่งที่เข้าใจจริง กระจายการลงทุนไม่ใส่เงินทั้งหมดในที่เดียว เป้าหมาย ลดความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินก้อนหลัก ขั้นตอนที่ 5 ลดภาระค่าใช้จ่ายระยะยาว วางแผนเป็นเจ้าของสินทรัพย์ เช่นบ้าน หรือคอนโด ที่ช่วยลดค่าเช่าระยะยาว คิดก่อนซื้อของชิ้นใหญ่ทุกครั้ง ว่าสร้างรายจ่ายระยะยาวหรือไม่ ปรับการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงิน เป้าหมาย ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ไม่สร้างหนี้ระยะยาวโดยไม่จำเป็น ขั้นตอนที่ 6 วางแผนอนาคต สร้างรายได้หลายทาง เช่น รายได้ประจำ รายได้เสริม รายได้จากสินทรัพย์ วางแผนการเกษียณตั้งแต่วันนี้ ผ่านการลงทุนระยะยาว ปรับเปลี่ยนแผนตามสถานการณ์ชีวิตอย่างยืดหยุ่น เป้าหมาย สร้างรายได้ให้เพียงพอต่อการใช้ชีวิต โดยไม่ต้องทำงานตลอดไป ขั้นตอนที่ 7 พัฒนาตัวเองสม่ำเสมอ อ่านหนังสือ เรียนรู้เรื่องการเงินและการลงทุนอย่างต่อเนื่อง สร้างเครือข่ายกับคนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงิน พัฒนาทักษะที่เพิ่มโอกาสทางการรายได้ในระยะยาว เป้าหมาย เติบโตทั้งความรู้และรายได้ตลอดชีวิต สรุปแผนฉบับบาบิโลน 1. เก็บ 10%ของรายได้ทันทีที่ได้รับ 2. คุมรายจ่ายและตัดความฟุ่มเฟือย 3. ลงทุนให้เงินทำงาน 4. ป้องกันการขาดทุน 5. ลดภาระค่าใช้จ่ายระยะยาว 6. วางแผนสร้างรายได้ระยะยาว 7. พัฒนาความรู้และทักษะใหม่ๆ กฎแห่งความมั่งคั่งไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เพราะพื้นฐานของความร่ำรวยคือ วินัย ความรู้ และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ในบทถัดไป เราจะสรุปแนวคิดทั้งหมด พร้อมแนะแนวทางปฏิบัติแบบ 9 ต่อ 9 เพื่อให้คุณนำไปใช้จริงในชีวิตได้ทันที
บทที่ 7 สรุปแนวทางสู่ความมั่งคั่ง ทำตามนี้ชีวิตเปลี่ยนแน่นอน เมื่อเดินทางมาถึงบทสุดท้ายของเรื่องราวจาก The Richest Man in Babylon คุณคงเห็นแล้วว่า ความรวยไม่ใช่เรื่องของโชค หรือพรสวรรค์ใด ๆ แต่คือผลลัพธ์จากการลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้อง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในบทนี้เราจะสรุปแนวทางทั้งหมดให้เป็นแผนลงมือทำแบบ 9 ต่อ 9 เพื่อให้คุณสามารถนำไปใช้จริงได้ทันที 1. ก้าวที่ 1 ปรับความคิดก่อนเริ่มต้น ความรวยไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่เกิดจากการตัดสินใจรายวัน เลิกโทษปัจจัยภายนอก และเริ่มโฟกัสที่ตัวเอง เข้าใจว่ากฎแห่งเงินตราเรียบง่าย แต่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและมีวินัย 2. ก้าวที่ 2 เริ่มเก็บเงินทันทีด้วยหลัก 10% จัดบัญชีพิเศษหรือซองเงินสำหรับเก็บ 10%ของรายได้ทันทีเมื่อเงินเข้า ปฏิบัติต่อเงินก้อนนี้เสมือนว่าใช้จ่ายไปแล้ว ห้ามนำมาใช้ เงินก้อนนี้จะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งของคุณ 3. ก้าวที่ 3 ตรวจสอบและควบคุมรายจ่าย ทำบัญชีรายรับรายจ่ายรายเดือน ตัดสิ่งฟุ่มเฟือยออกอย่างจริงจัง จัดลำดับความสำคัญของการใช้เงินใหม่ 4. ก้าวที่ 4 นำเงินไปทำงาน ศึกษาการลงทุนรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสมกับตัวคุณ ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ใช้เงินที่เก็บได้ ไม่ใช้เงินกู้ยืมหรือเงินฉุกเฉิน ให้เวลาเป็นตัวช่วยในการเติบโตของเงิน 5. ก้าวที่ 5 ปกป้องเงินและลดความเสี่ยง อย่าโลภกับโอกาสรวยเร็วที่ตัวเองไม่เข้าใจ หาความรู้ก่อนการลงทุน กระจายการลงทุน ป้องกันความเสี่ยงให้เงินต้นปลอดภัย
6. ก้าวที่ 6 ลดรายจ่ายระยะยาว สร้างรายได้ระยะยาว วางแผนเป็นเจ้าของสินทรัพย์ที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในอนาคต หยุดสร้างภาระระยะยาวจากหนี้สินไม่จำเป็น ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ระยะยาวให้กับคุณ 7. ก้าวที่ 7 พัฒนาตัวเองสม่ำเสมอ เรียนรู้เรื่องการเงินและการลงทุนอย่างต่อเนื่อง พัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ เชื่อมโยงกับคนที่คิดแบบคนรวย เพื่อเปลี่ยนวิธีคิดตัวเอง 8. ก้าวที่ 8 ทำอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดกลางทาง วินัยและความต่อเนื่องคือหัวใจของความร่ำรวย อย่าตัดสินความสำเร็จในระยะสั้น จงคิดแบบระยะยาว ทำซ้ำในทุกเดือน ทุกปี แล้วผลลัพธ์จะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน สรุปสุดท้ายจากบทเรียนไปสู่การลงมือทำ ความมั่งคั่งไม่ใช่ความฝัน แต่คือเป้าหมายที่จับต้องได้ ถ้าคุณพร้อมทำตามแนวทางที่คนร่ำรวยในเมืองบาบิโลนเคยใช้จริง จงเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆ วันนี้ เพราะกฎแห่งเงินตราไม่เคยเปลี่ยนแปลง และใครก็ตามที่เดินตามกฎเหล่านี้ ย่อมพบเจอกับอิสรภาพทางการเงินในสักวัน จงจ่ายให้ตัวเองก่อน จงทำให้เงินทำงาน จงพัฒนาตัวเอง แล้วความมั่งคั่งจะไหลมาเป็นของคุณ